เอาละสวีดัสครับผมวันนี้เราจะมาลุยกันต่อใน part ต่อไปกันเลยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยต้องช่วยผู้หญิงให้ได้ ไม่นะไม่นะ ปล่อยตัวด้วย อ่ะแม็กซ์ โอ้บ้าแล้วไม่นะ แม็กซ์แม็กซ์ งานเข้าครับ งานเข้า เอา เอาสั่งงานครับ งานระเบิดก็มาเออ อือหือ มันจะ slow motion ไปถึงไหนครับเนี่ย <laughs> โอเคฮะ อย่างนั้นก็รอดตายครับตอนนี้ ฟาเบียน่าหนีไปแล้วนะฮะ ยังโดนจับต่อไป อย่าว่าแต่แม็กซ์มึนเลยฮะ ตอนนี้ผมยังงงเลยว่าจะเอาไงต่อกับชีวิต โอ้ มาแล้วครับ พาโซ่ครับ
Max?
แม็กซ์ นายโอเคไหม
Max? You all right?
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
What's going on?
ฟาเบียน่าอยู่ไหนล่ะตอนนี้
They took her in a boat.
เธออยู่ในเรือนั่นน่ะ ทางนั้นเลย
That way.
ตรงไปเลยน่ะ
Okay, okay, don't worry. Hang on.
ได้ได้ได้ใจเย็นนะ จับไว้
Boy, did I need to hang on.
โอเค ให้ผมใจเย็น เนี่ยนะ
The whole operation was slipping out of our grip.
งานที่ผมทำพลาดอีกแล้วนะ
I was an overconfident chump going into the jungle alone.
ผม ยังมั่นใจเกินไป ที่ลุยเดี่ยวในป่าแบบนั้น โอ้โห งานเข้าครับ งานเข้าครับ งานเข้างานเข้า
How's she look, man? Fabiana?
โอเค
Beat up, broken, alive.
เอาแล้วตอนนี้ไฟแม่ยังรอดอยู่นะ สิ่งที่ผมพูดคงมีแค่ได้แค่นี้ เอาแล้วจ้ะ งานทอง เฮ้ย โอ้โห ปืนสีทองด้วยอ่ะ โอ้โอ้มีคนไล่มาครับ มาสิจ๊ะ มาเลยสิจ๊ะคนดี ขอไปออกชอบเลยแบบนี้ ชอบเลย มามาคนดี โอ้ไม่
Jump behind us, Passos.
ระวังนะพาโซ่ด้านหลังเลย ฉันเห็นแล้ว โอ้ไม่นะ ระวัง อุ้ย เป็นโกโก้ครุนช์ไปครับผม
Down.
โอ้มันนี่มันบ้าแล้วกันเนี่ยโฮ ร่า
That's them, ain't it?
นั่นพวกเขานี่
Boat is in the front.
ไฟหน้าเนี่ยจะอยู่ข้างหน้านะ เราจะเสียเธอไปไม่ได้ เฮ้ย จับนางนี่ซะเออเออเออโอเคครับ ฟังไม่รู้เรื่องแต่เขาคงบอกว่าให้เราตามล่าอยู่นะฮะอ้าวแม่เจ้า ไม่ใช่นะ ไม่เอา ไม่เอาจ้ะแบบนี้ ไม่เอา ไม่เอา ลงไปจ้า
They're running interference.
เฮ้ย
There's another boat blocking us from Fabiana.
โอ้ โอ้โอ้ โอเค นี่เหรอ อยากจะเล่นกับพี่ใช่ไหม มานี่เลยระเบิดเหรอ ความเป็นจริงผมคงยิงไม่มีทางโดนแน่นอน โอ้แม่เจ้าแม่สาวน้อย สายโอ้โหมาอีกแล้วครับ
We can't lose her!
ไปเราอย่าให้เธอหลุดมือไปนะเพื่อนๆ เอาละฮะจังหวะนี้ขอ slow motion โอเค ไปไป โอ้ โอ้ยเกือบโดนครับ ไป โอ้
We need to get past that decoy boat!
เอาละฮะตอนนี้เราต้องทำการผ่านเรือนี้ไปให้ได้นะ พระเจ้าช่วยไม่
Grenade! Grenade!
ระเบิดระวัง โอ้โหดีไม่ตายครับ <laughs>
Doesn't look so good.
ดูมันดูไม่ดีเลยจริงๆมาสิจ้าคนดี
She's flooded, bro.
เอาละครับ
Try and get her back up.
ขอเวลาหน่อยนะในการซ่อมเรือเนี่ย
Let's go, brother.
เร็วๆเพื่อนเร็วๆเพื่อน โอเคครับ
How we doing, buddy?
I nearly got it. Keep it back.
นี่ฮะ นี่เข้า โอเค โอ้โอ้โอ้ไม่ระเบิดมาแล้ว มาบูมโอ้
Anytime now, Paso.
เร็วๆเข้าพาโซ่ ขับบูม
I think she'll go if you give us a second.
เอาละขอเวลาหน่อยนะเธอกำลังฟื้นแล้วนั่นไงทางนั้นทางนั้นยิงเร็วยิงเร็ว มานี่เลยจ้ะยิงระเบิดใช่ไหมงานนี้พี่ชอบ อุ้ยเฮ้ยโอ้โห ยังไม่จบง่ายๆใช่ไหม ขอเฮียหน่อยแล้วกัน
I think we may have outstayed our welcome, pal.
เอาละตอนนี้เราเข้า
Keep them off of us!
ตอนนี้พาโซ่ก็ยังขอเวลาอยู่นะฮะ โอ้โอ้โอ้งานเข้าครับ มาครับโอ้ยคนนี้ยิงอยู่นั่นแหละเออ โอ้สวยงามครับ
We're making progress.
เอาละตอนนี้ผมผมผมไม่รู้ละฮะระเบิดอย่างเดียวจ้า โอ้แม่เจ้า ระเบิดระเบ้อโอเคฉันทำได้แล้วฉันซ่อมเสร็จแล้ว ผมรู้นะว่านายทำได้ ไปเร็วเพื่อน <laughs>
Very cool.
แหม่เจ๋งมากนายเฮ้เห็นนายเห็นไหมนะ โอ้โห มีรถมาอีกฮะ ไปหนึ่งครับผมไปสองฮะโอ้โห โอเค เอาด้านหลังครับ มานี่เลยฮะขอ slow motion อุ้ย ถึงกับระเบิดระเบ้อเลยทีเดียวตูม นั่นแหละฮะความมันครับผมที่แท้จริงคือการ slow motion ละ โอเคมีอีกไหม เรียบง่ายนะครับแต่ว่าจริงจังนั่นเอง ตายซะไอ้เพิงเงาะ โอ้ สุดยอด ไม่แน่ใจว่าการมีพื้นทองนี่มันช่วยหรือเปล่านะ นั่นไงเขาอยู่นั่นไงแม็กซ์ เรากลับมาแล้วเนี่ย
Nice job.
ดีมาก
I'm sure they missed us.
โอเคพวกเขาคิดถึงเราแน่
Passos on your right!
พาโซ่เราทางขวาระวัง ไอ้พวกโง่เอ้ยฮ่าไม่ตูม ผมว่าไอ้ที่โง่คือไอ้เนี่ยแหละ <laughs> พระเจ้าช่วย
Hey, I got an idea.
เฮ้ย ผมมีความคิดละจับไว้นะ จับให้มั่น
Ah, shit.
โอ้ไม่นะ โอ้โหยังอุตส่าห์ตามอีกเหรอเนี่ยนี่มันมีเยอะขนาดไหนกันเนี่ย โอ้โหมาอีกชุดครับ ตายสิโอเค เอ้ยโอ้โห มีอีกไหม โอ้ โอ้โอ้
Nearly there, pal.
มาเลยครับผม มาสิ ผมว่าน่าจะดีขึ้นแล้วนะฮะ โอ้โห เฮ้ยโอ้โหไม่หยุดไม่หย่อนเลย โอ้ นั่นไงนั่นไง เจอแล้วฮะ
They got an armada out here!
ผมเจอแล้ว ครับ โอเคเอ้ยนี่ครับ มานี่เหรอจ๊ะคนดี เออขบูม เละฮะ โอ้ไม่ครับ ผมมองไม่เห็นเลยนะเนี่ย แต่ว่ามันก็ไปแล้วนะฮะ
Brazilian tourist office should get a load of this.
ไอ้พวกพาทัวร์บราซิเลียนนั่น น่าจะมีโปรแกรมนี้นะ
And they know all about it. Chose a different campaign.
ถ้าเกิดมีก็คงเลือกอย่างอื่น แล้ว
Almost, buddy, almost!
เกือบแล้วเพื่อนเกือบแล้ว เพื่อน
You think you can get these boats out of the water?
โอเคฮะยังอุตส่าห์จะแซวกันอีกนะฮะ <laughs> สภาพเรือตอนนี้ก็เน่ามากแล้วนะ จ๊ะ
Place was crawling. How many guys they got?
ไอ้พวกนี้มันมีคน เท่าไหร่กันแน่เนี่ย
How many poor people want nice sneakers?
ไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็อยากได้เงินนั่นแหละจ้างง่ายจะตาย
That ain't hard to hire. Hey, we're on them again.
เอาละตอนนี้เราตามทันแล้ว
You see Fabian?
เฮ้ยฉันเจอฟาเบียน่าด้วย
Move up on them!
แล้วเข้าตามเข้าไปเร็วได้ ได้
A little closer.
เดี๋ยวฉันจัดให้
Close in!
ไกลกว่านี้อีก
Give me a second.
ขอเวลาหน่อยได้ไหมล่ะ โอ้ ระวัง นั่นไง โอเคได้ปลอดภัยนะ ตอนนี้ไม่สนใจนะอีกหน้าผมฮะยิงก่อนครับค่อยว่ากันครับผม
This is screwed. We're not coming this close to let her go.
โอ้ยนี่มัน แปลกจริงๆ นะ
I'm afraid this shit's gonna come down to more than willpower.
โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยพาโซบอกว่าอยากจะชนะเรื่องนี้ได้อะต้องใช้มากกว่า will power นะฮะ โอเค โอเคครับ มีอีกไหมนี่ไงโอเค เรียบร้อยฮะ มานี่เลยโอ้ระวังนะข้างหน้ามีนั่น งานเข้า <laughs> พระเจ้าช่วย แม่เจ้า อย่าบอกนะว่า นั่นไงครับพี่น้องครับ จังหวะนี้ฮะ ขอเหนาะเหนาะกลางหัวเหนาะเหนาะ โอเค เยี่ยมครับ จบครับ ทำไมต้องจบแบบนี้ด้วยแม็กซ์ แม็กซ์ไม่นะแม็กซ์ แม็กซ์โอเค เออ พาโซ
Passos! Trying, man.
ฉันกำลังพยายามอยู่นะเพื่อน โอ้ยให้ตายเถอะ
Fabiana had slipped through my fingers for a second time.
ไฟด้า เนี่ย ผมพลาดโอกาสถึงสองครั้งแล้วที่ที่จะ ช่วยเธอ
Another habit I didn't want or need.
ไม่อยากจะมี นิสัยแบบนี้เลยให้ตายเถอะ
Close.
มันเกือบแล้วจริงๆนะเนี่ย
We almost had her.
ใกล้ได้เธอแล้วจริงๆเถอะให้ให้ ตายเถอะ
I don't think we ever had much of a chance.
แต่ผมว่าเราไม่ค่อยมีโอกาสหรอก นะ
No one told us they had an entire goddamn army.
ไม่มีใครสักคนที่บอกเลยนะว่าเราว่าเขามีกองทัพ
Think anybody knew?
หรือคิดว่ามีใครรู้หรือไง
Crazy shit.
นี่มันบ้าจริงๆให้ตายเถอะ
Yeah.
ใช่
It's all crazy, pal.
ใช่มันเป็นเรื่องบ้าบอที่แบบไม่หยุดเลย
Non-stop insanity. Thought I left all this shit behind.
คิดว่าทิ้งเรื่องราวบ้าๆแบบนี้เลยข้างหลังเลยนะ งานง่ายๆใช่ไหมล่ะนายพูดอย่างนั้นนี่
Easy gig, you said. What a fool I was to get involved in this madness.
เอ้ยนี่ฉันโง่จริงที่มันต้องมีเรื่องบ้าบอแบบนี้อีก เอาละฮะ ตอนนี้ก็ตัดมา สู่การพักผ่อนของแม็กซ์อีกครั้งหนึ่ง การดื่มสุรานี่ไม่ดีนะครับผม ทำให้สมรรถภาพทางเพศนี่ลดลงนะฮะ แล้วเด็กที่ต่ำกว่าสิบแปดนี่ไม่ควรดื่มเลยนะครับผม เป็นไม่ได้ก็รอสักยี่สิบเลยแล้วกันเนาะ <laughs> แต่ถ้าเกิดใครดื่มอยู่แล้วก็เพลาๆนิดนึงแล้วกันเนาะ เอาแค่คอหอมปากหอมคอหอมคอพอ จริงๆ ถ้าผมเป็นแม็กเพย์นี่ผมจะไม่เสียใจเลยนะฮะ คือผมดีใจแล้วที่ผมอุตส่าห์รอดมาได้ เจอเยอะขนาดนั้นให้ตายเถอะ ก๊อกก๊อกก๊อก
Get up, bro.
เฮ้ย ตื่นได้แล้วพี่ ตื่นนะพี่แม็ก
Max. Wake up, Max.
เร็วเข้า
Come on. Get up, you big fat.
ตื่นได้แล้วไอ้ขี้ตุ
Come on.
มาเถอะหน้าเอ้ย ตื่นแล้วเนี่ย
You don't look up.
เหรอ ไม่เห็นเหมือนจะขึ้นมาเลยนะ
Just give me a second, will you?
เอ้ย ขอเวลาได้ไหมอะ
Really not feeling too well.
รู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เลยอะ
Hey, Max, what is it with you and interior design?
เฮ้ยแม็กนี่ห้องนายมันเป็นอะไรเนี่ย แต่งตัวสวยเหลือเกิน
You, you really know how to give a place a great lived-in feel.
นายนี่ อยู่ดีจริงๆนะเนี่ย
Huh?
ให้ตายเถอะแม่สวยงาม
This is beautiful.
จริง
Fuck off with the fucking wisecracks.
เฮ้ยเงียบเถอะน่าผมไม่ได้มีอารมณ์เล่นนะตอนเนี้ย
Mood.
เฮ้ย
Okay, sorry, bro.
ก็ได้ แม่แต่ว่าเจ้า
The boss wants to see us, so let's go.
นายต้องการเจอเรานะไปเร็วไปเร็ว
Come on.
อืมอ่ะงงฮะงง
Take your time, man.
เอาเวลาเลยนะเพื่อน
Fucking unbelievable.
ไม่เชื่อเลยในห้องนายเนี่ยเอ้ย
I heard that.
ได้ยินน่ะเพื่อน เข้าสู่ chapter ที่หก คุณนายคนประหลาดและคนเมา
Oh, give me a second. I'm not feeling so good.
ขอเวลาสักครู่นะรู้สึกไม่ดีจริงๆอ่ะเออพาโซเหรอ
Bom dia.
สวัสดีจ้า
Ela estava aí?
O que que o senhor acha? Claro que sim.
เอาละฮะ
E o senhor bem pontual, não?
Tudo bem.
อาใจเย็นจ้ะ
Ah.
You fucking pair of clowns!
ไอ้พวกบ้าตัวตลก
I'm sorry, sir. We risked our lives several times over trying to save...
โทษนะครับแต่ผมเสีย ชีวิตเนี่ยหลาย ครั้งเพื่อช่วยเธอนะครับ
I, I, I know.
เอ่อผมรู้เนี่ย
I just wish I knew what was happening and why.
แต่ผมอยากจะรู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นและทำไม
Yes.
ใ ช่ใครทำเรื่องนี้แบบนี้กัน
Who has it in for our family?
I mean, just because we are rich and happy,
เพราะว่าเรารวยแล้วมีความสุขใช่ไหม
is that a good reason to hate us?
มันใช่เหตุผลที่ต้องเกลียดกันใช่ไหม ผมเนี่ยทำเพื่อ
I do a lot of good in this town.
เมืองนี้มามากมายเลย นะ
A lot!
อุ้ย
This is hell for me.
ปวดกระบาลจริงๆให้ตาย เถอะ
As I told you yesterday, when I get Fabiana back, I think I will move us to Miami or Geneva.
อย่างที่บอกไง ถ้าเกิด ได้เฟเวน่าเนี่ยเรา จะย้ายไปที่ไมอามี่หรือเจนีวา
Feels like nothing good can come from living in Sao Paulo right now.
เราอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ ดีแล้วที่ Sao Paulo เนี่ย
I hope you're not giving up on our city, Senhor Branco.
ท่านอย่าเพิ่งยอม แพ้ครับบังโก้
Listen, we will catch the man.
ฟังนะครับ ผมรับประกันเลยฮะว่าผมจะ
You have my word on that.
จับพวกนั้นได้เลยทีเดียว
Listen to Mister Becker, brother.
เชื่อคุณเบโก้เถอะนะ
Yes, these are tough times, but we have been through it before.
ใช่นี่เป็นช่วงเวลาที่แย่นะแต่ว่าเราผ่านมาได้แล้วไง
Like when Father died.
เหมือนตอนที่พ่อ
Father had a heart attack visiting a brothel.
ตายไง พ่อน่ะตายเพราะว่าไปเที่ยวอาบอบนวดนะ
Yeah, it was humiliating and embarrassing for sure.
มันน่าอายก็จริงแต่ว่าตอนนี้มันต่าง กัน
This is different.
นี่แหละจุดจบของผม
This is the end for me.
Well, she's not dead.
แต่ว่าเธอยังไม่ตายหรอก บางทีเธออาจจะ
Maybe we'll be lucky
โชคดีก็ได้นะ
and get her back safe soon.
และหนีออกมาได้
I can almost guarantee it,
ผมยืนยันได้เลยครับ
if you do as I ask.
ว่าผมช่วยได้แน่นอนครับผม
Maybe.
ก็บางทีนะ
Be strong, brother,
เข้มแข็งไว้พี่เพื่อน้องเมีย
for your wife. I know this has been tough on you,
ผมรู้ ว่านี่มันลำบาก
but things will get better.
แต่เชื่อว่ามันต้องดีขึ้นแน่
For all of us.
เพื่อพวกเราทั้งหมดเข้าใจนะพี่
Marcelo,
มาเซโลพา โซ
Passos, in my helicopter.
มาที่คอปเตอร์ กัน
This way.
ได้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 
Sure. Mister Becker, Senhor?
มิสเตอร์แบเกอร์
Let us give you a ride.
Bom,
เอาละเดี๋ยวผมจะพาคุณไปส่งนะ
até logo, senhor Branco.
อาซันเบนโก้ครับ
And may I say,
ผมขออนุญาตพูดสักนิดนะครับท่าน
you would be best served
ผมเนี่ยจะรับใช้ท่านด้วยความเป็นมืออาชีพและด้วย
se contratar profissionais
ความเท่ด้วย
e não esses amadores pés de chinelo.
หน้าตาที่ผมฟังไม่ออกและแปลไม่ได้ อย่างสุด ซึ้งครับ
Goodbye, Mister Becker.
ขอให้โชคดีครับคุณเบเกอร์เจอกันครับมิสเตอร์บาโก้
I had so many plans, Max.
ผมมีแผนมากมายเหลือเกินแม็กซ์
Didn't we all?
ไม่ใช่พวกเราเลือกที่มีอ่ะ
I was born into great fortune.
ผมเกิดมามีฐานะ
Sometimes it feels like I have done nothing apart from being a rich man in a poor country.
บางทีก็ คิดนะว่าความรวยเนี่ยไม่ได้ช่วย อะไรในประเทศที่ จนๆนี่เลยอ่ะ
The men I talk to, they only see money.
คนที่คุยด้วยมีแต่เห็นแต่เงินกับผมเมียของผมเนี่ย
Not my wife. I am not naive.
ผมไม่ปิดบังนะ
She does not love me for my body.
เธอไม่ได้รักที่ตัวผมหรอก
Well, despite your good fortune, you're still a decent man.
ถ้าไม่พูดถึงสมบัติแล้ว ก็ท่านก็เป็นคนดี คนหนึ่งนะครับผม
Am I?
จริงดิ
I don't know.
ไม่รู้เลย นะผมก็พยายามจริงๆแต่บางที
I try to be. Maybe I'm just another rich fool,
ผมก็อาจจะ เป็นแค่คนรวยโง่ๆเหมือนกับเพื่อนๆของผมนั่นแหละ
just like the rest of my friends.
Com licença.
ขออนุญาตนะคะ
Tem uma ligação para o senhor, um policial chamado Senhor da Silva.
ตอนนี้เนี่ยมี ตำรวจมาหาท่านค่ะดรดารุซิวา เอ อ
Diga que eu ligo mais tarde.
ขอเวลาเราหน่อยไม่ได้หรือไงฮะ
Sim.
ได้เลยจ้ะ
Another bent cop wanting a pension contribution.
ไอ้พวกตำรวจบ้าเงินก็ใหม่คนแล้วสินะ
Do you think a pile of shit feels popular <laughs> because it's surrounded by flies?
คิดว่าคนที่จมไปด้วยขี้รู้สึกยังไงฮะ ตอนนี้แหละความรู้สึกผมเป็นอย่างนั้นเลย
Look at me.
รู้สึกเละไง
I'm a mess.
เละเหมือนขี้ไง
O que está acontecendo?
โอ้นี่มันเสียงอะไรกันน่ะ
Meu Deus!
เฮ้ย เอาฮะ พวกโจรบุกครับ
Sim, pode entrar!
Senhor, temos um problema.
ท่านครับ ท่านครับ เรา มีเรื่องแล้วครับท่าน
O sistema de segurança foi desativado.
I can see that!
เออ เห็นน่ะ
Got men entering the building,
มีคนบุก เข้ามา
and the office won't lock down.
แล้วก็ออฟฟิศอ่ะมันไม่ยอมล็อกไง
Posso? Claro que pode.
จัดการสิ
It's not working.
มันไม่ทำงานครับ
Uh, there's a way to reboot the system.
สงสัยต้อง ไปทำงาน reboot ระบบ ครับผมถ้าเกิด
If I can get to the server room, I should be able to get everything back online.
ผมไปที่ห้องเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วผมจะทำทุกอย่างออนไลน์ได้ครับ
Strange. You pay a couple million dollars and you expect to, to push a button
แปลกนะผมจ่ายเป็นล้าน เลยนะ เพื่อที่จะกดปุ่มแล้วก็แบบเอิมเอิม
to be able to, to make all your problems go away.
ที่มันให้ปัญหามันจบไปไง
That was some useless junk.
ก็มีพวกแต่ใช้ไม่ได้นั่นแหละ
False confidence.
แล้วก็พวกมั่นใจแบบผิดๆเนี่ย
I'm done, Max.
ผมจบแล้ว แม็กซ์ท่านครับจัดเออเงียบๆไว้ครับท่าน
Sir, let us handle this. Stay in your office, lock yourself in.
อยู่ในนี้แหละ แล้วเดี๋ยวผมจัดการให้
Do not answer the door unless you know it's me.
เอง อย่าตอบใครทั้งนั้นฮะ ยกเว้นว่าเป็นเป็น ผมโอเค
Let's go.
เราไปกันได้ละ
Should be able to override the system if I could just get to the server room.
โอเค ขอ ให้ไปที่เซิร์ฟเวอร์ได้ นะเกิดอะไร
What's going on?
ขึ้นครับ
Nothing to worry about. Everything's fine.
อ่ะทุกอย่าง ปกตินะแหม
Get down behind the desk now, both of you.
อ่ะทุกคนหมอบลงข้างล่างเลย งานเข้าครับพี่น้อง โอ้แม่เจ้า แม่เจ้า มาถึงก็ยิงอย่างนี้เหรอ ไม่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 โอเค โอเค ขออีกทีนึง มาดีจ้า เออโอเค reload ครับ มีอีกไหม ผมขอให้แน่ใจนะฮะว่า โอ้ นั่นไงฮะ โอ้ นั่นไง ไอ้ตูดมืออ๋อไม่ตายครับ โอ้ย โอ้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 เข้าหน้าเลยจ้า อุ้ย แม่เจ้า ตกใจหมดเลยนะฮะ
Max!
แม็กซ์ พี่แม็กซ์ครับ พี่แม็กซ์ครับ
Max!
Yeah, it's safe.
ได้
Come on.
ตอนนี้ปลอดภัยแล้วมาสิ
To get you to the server room.
โอเค ไป ที่ห้องเซิร์ฟเวอร์กัน
Let's go.
ไป
Por que não posso ficar aqui com você debaixo da mesa?
โอ้ยทำไมอ่ะทำไมอ่ะ เอาละฮะ ผมไม่รู้ว่าบ่นอะไรกันนะ ฮะ
Let's go. Come on.
เดาล้วนๆตอนนี้โอเค
Okay!
ผมมาแล้วนี่ไง
Come! Come on!
มามามา โอ้จะอ้วกเออ
The real security guards had been run off, paid off, or bumped off.
โอเค ไอ้พวกรป ภตัวแท้จริง เนี่ย
That left us.
ก็ทิ้งหนีเราไปแล้ว
It wasn't a fantastically comforting thought.
มันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยนะ ก็ใครว่าจะดี มันจะตะโกนทำไมครับเนี่ย ไอเราก็เก็บกระสุนอยู่ไม่ได้หรือไง
That was the office Victor used at Fabricas Branco.
โอเคครับ อันนี้ก็เป็นออฟฟิศนะฮะ ของ Branco เองครับผม
This code should get us into the boardroom.
โอเคที่นี่เราจะไปห้องประชุมแล้วนะ
Glad to see the security system is keeping the right people out.
ก็ยังดีนะ ที่ system อ่ะยังคอยปกป้อง คนที่ถูกต้องออกไป อ้าวไหนอ่ะ ไหนอ่ะเราโดดเลยครับ ใส่เข้าหัวกระบาลครับผม นี่ไงนี่ปากแม็กเออรอ อือหือเห็นสภาพ ปากแล้ว
No such luck.
โอเคพวกมันไม่รอดหรอกไปเราต้องไปต่อแล้ว ผมนี่ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะฮะสถานการณ์บังคับ เอา
It's through here.
มันไปทางนี้ครับ โอเคก่อนที่เราจะไปกันต่อผมขอเช็คอะไรนิดนึงนะฮะ โอ้ยนั่นไงขวดยาครับดีนะเนี่ย
I'd woken up with a headache, and it was only getting worse.
โอเค ตื่นมาแล้วรู้สึกปวดหัวมีแต่แย่ลงไปทุกทีโอ้นี่ครับ
It was a lot shinier than a favela,
โอ้นี่มันสวยกว่าพวก สลัมอีก นะ
and rent would be easier to collect.
ง่ายกว่าถ้าเกิด จะเอามาเก็บค่าเช่าบางทีมันก็อาจจะสร้างนี้เพื่อให้กับคนที่มีผล
Maybe Branco would take pity on all the poor bastards who got evicted. I just had to keep him alive to find out.
กระทบจากสลัมมั้ง สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือเราต้องช่วย Branco แล้วก็หาคำตอบไปด้วยกันอีกที โอเคตามนี้ฮะมีอะไรอีกไหม
Come on, Max!
จ้าจ้าจ้าน้องจ้าไปครับ
The server room is just past those cubicles.
ห้อง เซิร์ฟเวอร์มันต้องผ่านห้องนี้ไปนะครับ ได้ได้ไปเร็วน้อง แม้แต่เสียงตอนนี้ผมยังกระซิบกระซาบเลยนะฮะ
O que que
เจออะไรครับเจออะไรไหม <laughs> ชี้โบชี้เบแล้วไม่รู้ทำอะไรกันนะฮะตอนนี้ เอาครับมองหน้ากันครับคืออะไรครับ คืออะไรฮะ
These clowns were the same guns for hire who jumped our exchange at the stadium.
ไอพวก บ้านี่นี่มันมีปืนแบบเดียว กับที่เราเจอที่สนามบอลเลยนี่
Crachá Preto, the Black Badge,
พาชาเพโดไอป้ายดำ
right-wing paramilitary chumps protecting whoever paid the most.
เป็นพวก ขวาจัด ที่จะที่ทำงานเฉพาะคนที่จ่ายเงินเยอะที่สุด
I guess that made them more like me than I cared to admit.
ดูไปดูมาแล้วพวกเขาก็เหมือนผมนะ
Were they just looking for another payday, or did their business with the Brancos run deeper?
บางทีเขาอาจจะแค่มา เอา หาเงินเดือนหรือไม่ก็อาจจะมีธุระบางอย่างกับบาโก้ก็ได้นะ เอิ่มอันนี้งานเข้าครับ ผมขอดูนิดนึงนะฮะ มานี่ครับ มานี่เลยโอเค reload ครับ มีไหม นี่ครับมานี่เลยโอเคลงไปหนึ่งสวยงามครับ ขอนิดนึงนะฮะ ฮัลโหลสวีดัต มีไหม มีนะฮะ โอ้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 ระเบิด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  ระเบิด โอ้ย แม่เจ้าแม่เจ้าโว้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ระเบิดครับผมลง โอเค โดนไหมไม่โดนนะฮะยังโดนไม่หมดครับผม นี่ไง โอ้ย อือหือ
Hey,
เฮ้ย
we're good to go.
เราไปได้แล้วนะเอาละเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ต้องให้กลับมาออนไลน์อีก
Let's get that server back online.
แล้ว
Can I just spend a few more minutes
ขอเวลาอีกหน่อยไม่ได้เหรอพี่
to make sure they're all gone?
ให้แน่ใจว่าเขาไปแล้ว นะ
Come on, don't worry.
มาเถอะน่า
I got your back.
เดี๋ยวเราดูให้เอง
Poor kid was scared shitless,
ไอเด็กนี่กลัวขี้แตก เลย
but I thought we'd seen the worst of it.
แต่ว่าเราน่าจะเจออะไรที่แย่ที่สุดแล้วล่ะโอเค
The, the server room is just down here.
เซิร์ฟเวอร์ ไปทางนั้นครับพี่ ขี้แตก แล้ว
You're doing good. Come on.
โอเคนะเราไปได้แล้วเนี่ย
I just... I didn't think I'd have a day like this when I wake up in the mornings.
บางทีแบบ ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าต้องตื่นมาแล้วเจออะไรเรื่องราวแบบ นี้เนี่ย
Wish I could say the same thing.
โอ้ยฉันก็อยากคิดเหมือนกันนะ
Fact was, I'd gotten used to protecting Branco in the big bad world.
ความจริงก็ คือ ฉันต้อง ปกป้อง Branco จากพวกโลกที่โสมม
We hadn't anticipated a siege situation here.
ไม่เคยคิดเลยว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้
Hadn't prepared for it.
ไม่ได้เตรียมพร้อมเลยสัก นิด
I couldn't tell the kid that.
แต่ว่าบอกเด็กนี่ไม่ได้หรอก โอ้ไม่นะมาอีกชุดเหรอเนี่ย
Something told me these guys didn't have security clearance.
มีบางอย่างบอก นะ ว่าพวกนี้เนี่ยไม่มีพวกรหัส security card เนี่ย โอ้โอ้โอ้ มาครับ มามา โอเคเรียบร้อยครับ มานี่ฮะ โอเคคงไม่มีประโยชน์ลงพื้นก่อน ลบเข้าลบเข้าลบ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  ขอกินยาก่อนฮะ โอเคโดนอีกที่หนึ่ง นี่แน่ โอเค
We have to get out of here.
ไปครับ โอ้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  ยิงเข้า โอ้ย เกือบแย่ฮะ แม่เจ้าโอ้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 นี่ไงนี่ไงตัวสุดท้ายจัดให้เต็มเต็มครับ โอ้ไงงานเข้าครับ โอเค เรียบร้อยฮะเอ้ายังไม่ตาย เรียบร้อยครับ โอเค
Come on, move.
มาเร็วเข้า ตกลงนายจะซ่อมไหม
You gonna be able to fix this or what?
ฮะ หรือจะรออะไรอยู่ขอเวลาหน่อยได้ไหม
Give me a few minutes, eh?
ครับ
I should be able to reboot the system, get all the components back online.
การ reboot เนี่ยต้องใช้เวลานิดนึง แล้วทุกอย่างจะกลับมาออนไลน์ครับ
I want Branco's office, that's all I care about.
แล้วห้องออฟฟิศของเจ้า นายล่ะ
Should be able to lock us down, eh? If this works.
โอเคอีกสักนิดนึงเดี๋ยวก็ล็อกแล้วครับผม
Whatever you're doing, do it quick.
โอเคทำให้ไวเลยไอ้น้อง
I'm gonna make a sweep of the building and then get back to Rodrigo's.
ฉันจะจัดการพวกไอ้บ้านี่แล้วกลับไปที่ห้องออฟฟิศ โอ้แม่เจ้าครับ งานนี้งานตื่นเต้นก็มาครับ
The security system was back online.
เอาแล้วตอนนี้กลับมาออนไลน์แล้ว
Things might be a little tougher for our fan club from here on in.
โอเคตอนนี้มันอาจจะยากขึ้นก็ได้
Seemed like breaching the perimeter had been no more difficult than strolling through the front gates.
โอเคตอนนี้ทุก อย่างการบุกเข้ามามันยากแล้วล่ะ
But hey, who needs a Trojan horse when the alarm is down and your standing army is a dame, a dork, and a drunk?
โอเคแล้วเข้าสู่ชื่อตอนครับ
Branco's office overlooked the atrium.
คุณนาย และพวกขี้เมาที่ต้องดูแลกัน
I could check in and
ตอนนี้ฉันเนี่ย
make sure he hadn't checked out.
สามารถที่จะเช็คได้ว่าที่นี่มีอะไรหลงเหลืออยู่บ้าง เอาละจ้ะ โอเคฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมขอจบการ cast ในตอนนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนรู้สึกว่ามันมากๆนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันในตอนหน้าครับว่า Max Payne เนี่ยจะสามารถปกป้องเจ้านายของเขาได้หรือไม่และตัวเขาเองจะรอด ไปจากที่นี่ยังไงนะฮะ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเพราะว่าพี่แม็กซ์ของเราขี้อายฮะต้องการกำลังใจมากๆเลยทีเดียววันนี้กราบลาละจ้ะบุยบุยสวีดัตสวัสดีครับโอ้ yeah.